สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องวิไลให้โชคสิพา FC ทุกท่านนะครับ มาตามแนวทางตัวเลขของปู่ซุ่มเงียบนะครับอ่าสิมาโทรสัมผัสปู่ซุ่มเงียบสดๆกันเลยนะครับให้ FC อ่าได้ฟังตัวเลขแนวทางจากปู่ซุ่มเงียบนะครับบาแนวทางตัวเลขของปู่ซุ่มเงียบสิไปทิศทางใดนะครับ หลังจากเข้าชุดเต็งโต๊ดนะครับสามตัวตรงพี่น้องเอ้ยนะครับ แล้วก็ทางช่องเฮาก็เสนอไปอีกแล้วคลิปหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็มาช่วงกลางๆนะครับก็มาไปติดตามแนวทางตัวเลขของปูซุมเงียบเฮาว่าท่านสิให้ตัวเลขแนวทางไปทางใดสิเป็นเลขตัวตัดหรือมีสายวิ่งนำนะครับอ่าก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ ไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกันครับ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปูครับ
อ่าเจริญพร
ครับ
ค่ะ
FC คอมเมนต์มาหลายครับ
อ่าคุณโยม แอดมินทั้งสอง
ครับ
อ่าแอดมินสบา
ค่ะ
ผ้าผ้ารวยแม่นบ่เหรอ
ค่ะปู
เออ
ครับ
กับอันวิไลวิไลวิไลให้โชคว่ะ
ให้ ครับผม
อ่าบ่ผิดงวดนี้
ครับ
อ่า ขอเข้ารายการเป็นทางการเนาะ
ค่ะ
ครับ
ชบาผ้ารวย วิไลให้โชคซื้อนี่เฮาจำมัน นัดพอกันในเรื่องโศกที่คนหา ว่าเลขเด็ดเลขดีมีอยู่ใสไปน้ำมาโปรดอยาซาหันมาพี่ พี่น้อง
ค่ะปู
ครับปู
อ่ามื้อนี้จบมื้อนี้จบบอดข้องจองบันได
ดีดีปูดีครับ
เออก็ขอเจริญสุขสวัสดี
ค่ะ
อ่า FC พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลวงปู่ได้มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวเลขของหลวงปู่ที่ปล่อยไป
สาธุครับ
แต่ว่าบ่แม่นว่าเปลี่ยนเด้บ่เปลี่ยนจักโต
ครับ
วิตกในด้านที่ว่า เป็นห่วงพากันสิลังเลจักบ่รู้ว่าสิลงทุนตัวใดกันแท้ปล่อยเลขเต็มมาแล้วคือบ่เน้นให้แน่ว่าซั่นว่าอย่าพากันย้านพากันคิดจังซี่
ค่ะปู ค่ะปู
ครับ
ซึ่งช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่อ่าลอตเตอรี่ลงสู่แผงว่างขายตามจุดต่าง
ค่ะปู
ครับ
ๆก็เลยฟ้าวนัดเพิ่นมาบัดคือออกไว้แท้งวดนี้แต่เก่าคือรอๆเลขสิออกพุ่นเป็นห่วงย่านพากันซื้อลอตเตอรี่บ่ได้
ค่ะปู
ครับ
อืมฉันออกครั้งนี้แล้วก็คิดว่าคงจะได้ปฏิบัติ สมณธรรมได้สะดวกยาวอาจจะบ่มีโค้งสุดท้ายก็ได้หรือว่า
ครับ
อาจจะมีก็อาจจะเป็นก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับอ่าอ่าทางโยมแอดทั้งสองที่เห็นเห็นชอบมันนะ
ค่ะ
ครับ
ชอบโทรมากับผู้ให้ความร่วมมือคือเก่า
ปู
ครับ FC ก็
ค่ะ
ก
คอมเมนต์มาหลายเดะปู่มื้อเช้านี่ผมเบิ่งคอมเมนต์ว่าไอ้
็
คือบ่ตามแนวทางปู่ซุ่มเงียบให้แน่เพราะว่าใกล้ครึ่งทางแล้วว่าซั่นครับก็พอดีเลยครับ
โอ้ นั่นนั่นนั่นแสดงว่ามันมีอหย่างคนคนที่สิคิดคือกันตรงกันจูนจูนขึ้นเข้าหากันเนี่ยมันบ่ธรรมดาเด้แสดงสัมผัสกันได้
ครับ
จิตสัมผัสก็เอิ้นจิตสัมผัสนะ
ครับ
มันเป็นมันเป็นเรื่องลึกลับตัวบ่เกิดขึ้นกับตัวบ่ฮู้เด้
ค่ะ
อ่าอ่าบาดนี้บ่ว่าสิเป็นเรื่องเลขวิ่งบนวิ่งศูนย์
ค่ะ
วิ่งล่างเลขห้า
ค่ะ
อ่าหลักร้อยหลวงปู่ได้นำมาเจ็ดมา
ค่ะ
เป็นหลักร้อย แล้วก็เลขสามตัวมีสามหางเด้อ
ค่ะปู
งวดนี้งวดคลิปแรกหลวงปู่ได้บอกเข้าไปสามหางบ่ฮะ
แม่นค่ะสามหางค่ะปู
เออแมงแมงเอ่อหางแรกกับศูนย์เอ่อหางแรกกับสามเอ้ยนั่น
เจ็ดศูนย์สามค่ะปู
อ่าหางแรกกับเจ็ดศูนย์สามหางที่สองกับเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
หางที่สามกับเจ็ดศูนย์ห้า
ครับ
ค่ะ
สามตัวนี้อย่าประมาท
ค่ะปู
เป็นเป็นเป็นนายเป็นนายรักษาการกองข้างว่าเท่าไหร่นี่
โอ
อย่าพลาดอ้
อืม
ย่าพลาดแท้ๆ
ครับ
ตดเต็งอย่าพลาด
ครับ เอา
คืองวดวังหัน งวดวังหันนี่คันตัดเลนสองตัวก็ถือถือทั้งสองตัวสามตัวนี่
ค่ะปูแม่นค่ะ
มันบ่
ครับ
แม่นค่ะ
เก้าหกสี่มันบ่เก้า
แม่นครับ
ค่ะ
สี่หก
ครับ
บัดนี้มาเก้าหกหนึ่งมันบ่
ค่ะแม่นค่ะปู
ครับ
เออเบิ่งดูล่ะ แต่ว่าปู่ก็ยอมรับในด้านที่หลวงปู่ได้แสดงออกไปนั่นล่ะ แต่ว่าถือยอมรับว่าถือตัวที่หลีอยู่แต่ว่าหกกลับก็เคยได้บอกไว้
แม่นค่ะปู
ครับแม่นครับ
เพราะฉะนั้นเลขสามตัวสามหางวดนี้
ค่ะ
ให้เฮาหาบได้มีแห้ง หาบซ่ากันไปรถเถอะ
หาบเลยแม่นบ่ค่ะปูงวดนี้
ครับตัวเต็งเบิดบ่กี่บาทดอกคุณโยม
โอ้ ครับ จั่งแม่น FC เราฟังจั่งมันสิดีใจล่ะปู่เดี๋ยวนี้
อ่ารู้บ่ว่าเดี๋ยวนี้กระแสเลขเนี่ยเลขที่ปูปล่อยตอนตั้งแต่ตองวดเพื่อเป็นการป้องกันว่าไปเอาเลขนั้นผู้นี้มาบ่บ่เกิดเป็นความจริงขึ้นมาแล้วเด้ความจริงด้านใดติความจริงด้านที่ว่าเลขมันสิมาคือกันกับปู
ค่ะ ค่ะ
หลายแล้วเด้บ่ว่าสิเป็น703หมู่นี่
ค่ะปู
ครับ
701 705มาเบิด
ค่ะปู
ปูว่ามันสิดังก็เฮ็ดไข่ออกอยู่เด้
โอ้ ครับ ช่วงนี้เห็ดไข่กำลังออกล่ะปู่
อ่า อ่าดังก็เห็ดไข่ออกดังทุกงวด
ครับ
ดดังก็เฮ็ดไข่เฮ็ดละโงกเนาะปูเนาะ
โอ้ยซากันจนจนวางหันกันแม่นบ่หัน
ครับ
ค่ะปูแต่ว่าเลขศูนย์สี่นี่จักเลขหยังปูลอตเตอรี่บ่มีขายได้ปูศูนย์สี่นี่
คือคือกันเด้ มันนั่นแล้วมันเป็นเลขอาถรรพ์เด้
จังว่านี่ล่ะปู่อันผู้ใดก็หาแต่ศูนย์สี่ศูนย์สี่แม่ปู่
ข้าเจ้าข้าเจ้าพากันคิดว่าสิ่งวังหันซีดังแฮงซีบ่มางวดนี้มันอาจจะมานะ
ลอตเตอรี่ อืมค่ะ
อืม
อาจสิแม่นปู่
อ่า มันก็เลยมาเป็นเลขสองตัวของปูนำนี่เด้
ครับ
แม่นค่ะปู่
สองตัวบน
ไปหาเอาทางเมืองหนองบัวพู้นบ่ปู่
เอาคู่แรก สองตัวบนก็มีศูนย์สามเนาะโดยเฉพาะศูนย์สามสามศูนย์นี่โอ้ยมันเบิดคู่ตัวรถแอดมิน
ค่ะปู่
ครับ
เบิดคู่ตัวอยู่ในสูตรเลขของหลวงปู่หมดมีเบิดคู่ตัว
ค่ะ
ตรงกันต้องต้องต้องขออนุญาตใส่คำว่าว่า มาตรงกันกับของปู่
ค่ะ
ปู่เว้าถูกบ่
ค่ะปู่
ครับ
ปู่บ่ได้ไปตรงกันกับของเขาเจ้าเด้
เพราะ ค่ะ เพราะว่าปู่
ปู่เป็นผู้ปล่อยก่อนเลขแนวทางด้านนี้
ผู้พอปู่ปล่อยหลังเลขออกเลยเนาะปู่เนาะ
ใน ในตัวเลขที่ประกบกันพร้อม
ค่ะปู่
ได้มาตรงกันกับปู่หลายสำนัก แต่ว่ามันก็มีบนมีลาง
ค่ะปู่
อ่า เลขบนศูนย์สามตามด้วยศูนย์สี่
ค่ะ
ปู่เชื่อว่าเขาเจ้าก็คิดคือกันกับปู่เพราะปู่คิดว่าบักซีว่าหันมันบ่มา ปู่มั่นใจคักมันใจแน่บักซีคันบักซีมานี่โอ้ถือคือเก่าละสามตัว
โอ
แต่สีมันบ่มา
้
ครับ
อันซีมาตามพัวรถสี่หกสี่เก้างวดมาหันแต่ซีมันเล่นซ่อนแอบเด้งวดนี้มันสิมาหลอน ปู่ก็เลยเอาบักซีมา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 ไว้นำงวดนี้แล้วมาเป็นที่มาของศูนย์สี่
แม่นบ่ปู่ ค่ะปู่
ครับ
อ่าอ่าต่อมาไปก็เป็นศูนย์หนึ่ง
ครับ
นะครับตัวสุดท้ายก็ศูนย์เจ็ดสรุปแล้ว มีสี่หางเลขทองตัวบน
ครับ สี่หางครับ
บาดนี้ปูขอเว้าหมองจุดค่ายแมทมันเลยนะแม่นบ่ล่ะปูบางคนก็จะคิดเนาะ
ครับ
เลขล่างมันมาศูนย์หลายงวดแล้วเด้งวดนี้ก็พากันซาอยู่เด้ว่าศูนย์ศูนย์มันสิมาหลายงวดต่อๆกันอยู่ว่าซั่นมันมาบ่ทันได้เบิดเทื่อเด้บ่ทันได้ไปดอกผู้ขาว่านะก็พากันเวียนไปใส่ลางลองเบิ่งดู
ค่ะ
อ่า
ครับปู่
เฮามันนักสะดำอยู่แล้วเฮาเป็นนักเสี่ยงโชคนักลงทุนเฮาก้าวข้ามอุปสรรคที่หลายอย่างมาแล้วแหม
ครับ
ปูปูให้บนมุเจ้าบ่เห็นด้วยก็เอาไปลงล่างก็ได้ว่าปูเป็นเที่ยวเกี้ยงแค่ปูให้แนวทาง
ค่ะปู่
ปูบ่ได้รับประกันนี่หยังทั้งสิ้นว่ามันสิมาออกบนอย่างเดียวล่างมันบ่ออกปูบ่ได้เว้าไว้
ครับ
สิ่งที่ปูมีเป็นห่วงที่สุดก็คือ ปูย่านปูบอกให้มาทางล่างแล้วมันสิไปออกบนแหม
ค่ะปู่
ครับ
ให้บนแล้วมันออกล่างนี่แหมมันสิหนีอยู่ข้างๆศอกเฮาข้างสวงเฮานี่แหม
อ่ามันมันมันบ่แปลกเดะปู่เพราะว่าเลขมันก็มีล่างมีบนเนาะมันก็บ่เป็นแนวแปลกเดะปู่แต่ว่า
อ่า แม่น แม่น
ครับ
ก็ผู้ผู้ผู้รับชมรับฟังก็ต้องใส่ดุลพินิจเนาะปู่เนาะ
แม่นก็ก็โปรดให้เข้าใจว่าก็เป็นปู่หมู่เจ้าก็สิคิดเว้าคือกันนะทำคือเหมือนกันนะกับกับปู่แหละปู่ก็เข้าใจ FC ดีเบิดทุกผู้ทุกคนทวนที่ดีอยู่
ค่ะปู่
ก็เพียงแค่นั้นก็ยังว่าเป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ต่อมา เลขล่างก็มีสี่คู่คือกัน คู่แรกห้าแปดเบิ่งดูมีแต่ตัวเจ็บๆคันๆทั้งนั้นในเลขนี่
ค่ะปู
ครับ
อ่า ต่อมาห้าสอง
ค่ะ
ครับ
ห้าหก
ครับ
ห้าเจ็ด
ครับ
ดังเบิดคู่ตัว อยู่
แม่น
ครับ
ในแฟ้มเนี่ยเนี่ยดังเบิดคู่ตัวอยู่ในแฟ้มเนี่ย
ค่ะปู ค่ะ
ดังเบิดคู่ตัวเพราะว่าบนวันล่างคือกันเบิด
บัก บักคู่แรกกับคู่หลังนี่ล่ะปู่แรงคักด้วย58กับ57นี่ล่ะปู่
อ่าบาดนี้ปูสิเน้นเนี่ยบาดนี้เน้นเฉพาะสองตัวบนล่างเท่านั้น
ครับ
ค่ะปู
ปูขอย้ำว่า เลขสามตัวสามหางหากซ่ากันไป
ค่ะ
โอ้ ครับ
ก้อนเสาก้อนเดียวเดียวได้ก้อนเสาสองก้อนเป็นหมูผ้ากันไป ก้อนเสาสามก้อนหนึ่งเขาสุก
ค่ะปู
เปิดฝากองเขาออกขาวจนพูนกิมลงทอง อิ่มหนำสำราญ
ครับ
คำโบราณเพิ่นว่าไว้สามก้อนเสาจังสิหนึ่งเขาสุก
ครับ
นะ
แม่นครับ
บัดนี้ปูสิมาเน้นเด้อบัดนี้เด้อเน้นสองตัวเด้อ
ครับ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์หนึ่ง
โอ
บน
้
เน้นศูนย์เจ็ดกับศูนย์หนึ่งนะปู
แมนบน
ค่ะ
หรือถ้าหากว่า FC ของหลวงปู่ทุกคนมีความคิดต่าง ปู่ก็เคารพในด้านการแสดงความคิด เอาไปสื่อลางสิบบ่เส้นหลายก็ก็พากันนำไป
ค่ะ
ปู่เป็นเพียงแค่ผู้มีความหวังดี แล้วก็จะแสดงแนวทางมาแม่นบ่
ค่ะปู
มันก็อาจจะเป็นเหตุให้ให้เฮามีโชคมีลาภก็ได้ปู่ว่าบนมุเจ้าเอาไปซื้อลางก็เป็นความฉลาดล่ะ
ค่ะปู
อันหามันฟุกถึกมานั่นเด้แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ปู่ย่านปู่ให้ผิดบนไปออกล่างนี่แต่ปู่มันจะว่าเลขปู่อยู่ในนี่งวดนี่มีโตถึก
ค่ะปู
มาปู่บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดแหม
อืมค่ะ
อืมบัดนี้เลขล่างเด้อ
ค่ะปู
ครับ
57กับ58
ค่ะ
ปู่ตัดให้แล้วเนี่ยบ่แม่นบ่ไอ้บ่แม่นว่าตัดทั้งหมดเหลืออยู่แค่สองตัวเด้ ปู่มักเป็นการส่วนตัวนะขอย้ำอ่ะนี่คือความชอบ
อ๋อครับ
ส่วนตัวของปู่
ค่ะผู้ใดบ่มักตัวที่ปูเน้นก็ซื้อเบิ
ครับ
กับ
ดก็ได้เนาะปูเนาะ
แม่นบ่เป็นหยัง
ค่ะ
ปู่บ่ได้ว่าอิหยัง
ครับอัน ครับ อันนี้เป็นการส่วนตัว
ฮักทุกคนฮักทอกัน
ครับ
ปู่เคารพความคิดของทุกคน อืม
ครับ
ชอบก็เฮาก็ลงทุนไปบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเบิ่งผ่านแต่กำลังใจก็ซอยกดติดตามกดแชร์บอกเราเก้าสิบกัน
ค่ะ ค่ะ
เอาอีกบ่ว่าสิเป็นเบิดทุกตัวเด้อ03 04 01 07 58 52 56 57 ทั้งบนและล่าง
ค่ะปู
ครับ
จะเป็นพายุทอร์นาโดใหญ่มาพัดถล่มเจ้าเมืองงวดที่มานี่
โอ้ค่ะ
ครับ
มันดังคักเด้
เป็นพักเลยเนาะปูเนาะ
กำลังกำลังเป็นกระแสกับเพิ่มน้ำทะเลนี่กับเพิ่มปันก็สิเกิดขึ้นสึนามิมีการเปรียบเทียบกันนะบ่อันนี้ อันนี้บ่แม่นปู คุยโว้เด้
ครับแม่นครับ
เขาไปเบิ่งก็ได้แต่ละสำนักแต่ละครูบาอาจารย์ต้องมีบ่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์หนึ่งศูนย์สามกับศูนย์ห้าห้าแปดห้าสองห้าหกห้าเจ็ด
ครับ
มีข้างเข้า มีแจม
ครับ
มีแจมกัน
ครับ
อ๋อบาดนี้ปูก็ขอฝากเรื่องหนึ่งไปนำแหน่
ครับ
ค่ะปู่
อาว่าติขอกำลังใจจาก FC ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะงวดมังหันสักมีผู้จะเฉลียวเนี่ยบ่โบฉลาดอยู่ทางฉลาดแต่ว่าเฉลียวเนี่ยบ่ว่าเก้าหกหนึ่งหรือว่าพากันตัดเหรียญบ่หก
ครับ
อ่าเก้าหกสี่วังหันกันตัดสองตัวมันก็สิถืออยู่เนาะ
ครับ
อ่าจะพากันซื้อใดซื้อหัน
ครับ
ตอนนี้ปู ปูกำลังเฮ็ดกุฏิอยากให้มันแล้วก่อนเข้าพรรษาก็
ค่ะ
ครับ
เหลืออีกบ่กี่มื้อดอก
ปู่
เดือนกรกฎาคมวันที่สิบห้าวันที่สิบหกสิบหอน
ค่ะปู่
ครับ
ปูได้ดำเนินการสร้างกุฏิมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบมกรา
โอ้ก็
เท่าเดี๋ยวนี้หยุดไปแล้วใกล้สิเข้าสามเดือนแล้วหยุดไปเพราะว่าชะงักบ่มีปัจจัยที่ดำเนินการตัว
ครับ
เพิ่งได้จ้างเพิ่งได้จ้างสร้างเพิ่นก็ตอนนี้ก็มาได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะบ่ว่า
ครับ โอ้ ครับ
ก็ขั้นตอนที่เหลือก็คือซื้อสายไฟซื้อสวิตช์ซื้อปลั๊กซื้อแหลกดึงต่อจากเสาเขากุฏิหลอดหมู่นั่นละครบวงจร
ครับ
แล้วก็ทาสีภายในภายนอก สีมันก็มีสีรองพื้นกับสีจริงเนาะ
ครับ
ตีฟ้า
ครับ
แต่ขาดงบประมาณ <coughs> ผู้ว่าที่ขอเป็นผ้าป่าน้อยๆซอยสร้างกุฏิรวมกันฝากคุณงามความดีไว้กับพระแม่ธรณีพื้นแผ่นดิน
ครับ
ทำแผ่นดินทองของเฮาชาวพุทธนี่ล่ะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในการสร้างกุฏิได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนนะลูก
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าเฮาเคยได้ยินบ่ว่าญาสอนหลานตำราผู้เฒ่า
ครับ
พุทธนำบ่กอศาลาย่อขาผู้เฒ่าปลูกต้นไม้สนห่มบังเงา ได้บุญเทิงกลางคืนกลางวันเด้อลูกเด้อหลานเด้อไว้เพิ่นเว้าไว้
ครับ
ค่ะปู่
อ่าขุดต้นไม้ไอ้ปลูกต้นไม้กอศาลาก่อกุฏิก็ทำกอศาลาพระภิกษุสงฆ์เขาอยู่ได้บุญเทิงกลางวันกลางคืนนับตั้งแต่ความสำคัญตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยขึ้นมาจนมาหามนุษย์
ครับ
อ่านี่ล่ะ
ครับ
ก็จักสิสามารถเว้าหมายเลขบัญชีออกได้หรือบ่ปู่บ่รู้บ่มีคำจำช่องในด้านกฎปู่ก็บ่ได้บังคับว่าต้องเท่านั้นบาทเท่านี้บาทก็ตามกำลังศรัทธา
ครับ ติดต่อมาทางแอดเลยนะครับ
อ่าให้ติดต่อมาทางแอดมินเฮาว่าสิเป็น อ่ามีไล่ให้โชคสบาพารวยนี่
ครับ ครับ
ข้อยว่าสิบ่รวยแต่เงินดอกข้อยว่า
ครับ
ค่ะปู่
สิรวยบุญรวยกุศลไปนำนี่ล่ะ
สาธุค่ะปู่
ครับสาธุครับปู่
หลวงปู่ก็แปลกใจอยู่ เอ๊ะ คนซุมื้อนี้เป็นหยังการทำบุญต้องมีข้อต่อรอง
ค่ะ
ครับ
ให้ถือก่อนผู้ขาสิเฮ็ดนำให้ถือก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนทุกอย่างมันสิโชคสิมาโชคก็เลยเว้าคือกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ครับ
ก่อนบอกปู
ก่อน อันนี้
ครับ
ห้าบาทสิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทสามสิบบาทก็บ่เป็นหยัง
ค่ะปู
ครับ โอ้
เนาะปู่ขอฝากไว้แหน่เด้อ
เดี๋ยวหนูสิขึ้น ขึ้นหมายเลขเบอร์โทรให้เพิ่นเนาะค่ะ ปูเพื่อเพิ่น
คันหมายเลขเบอร์โทรในงานเขาปูเด้
บ่ค่ะหมายเลขเบอร์โทรหนูนี่แหมค่ะ ปูให้เพิ่นติดต่อ้มาขอหมายเลขบัญชีปูนะคะ
โอ เออสาธุสาธุ ครับสาธุสาธุอาบัดนี้อ่านกลับขึ้นมาเรื่องตัวเลขที่ฝากไว้ในงวดนี้
ค่ะ
อาจจะบ่ได้มาพบพออีกก็ขึ้นอยู่กับ FC ที่เรียกร้องมาหรือบ่
จ้า
ครับ
แต่ขอความมั่นใจเป็นโค้งสุดท้ายนี้แท้ๆกับจังพากันติดต่อแอดมินส่งข่าวเพิ่นมา
ปู ค่ะ ค่ะ
คันว่า
ครับ
ปู
สันปูก็สิได้ปฏิบัติสมณธรรมอย่างเต็มที่ภาวนาขอให้แนวทางตัวเลขของปูนี้ เกิดเป็นความจริง สมหวังดังที่ตั้งใจเอาไว้
ค่ะปู
อ่าท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้ทุกผู้ทุกคน จงอย่าได้พบเจอกับคำว่าอดคำว่าอยากคำว่าถูกข์คำว่ายากคำว่าลำบากกว่าคน
ค่ะ
คำว่าจนกว่าไผอย่าได้บังเกิดมี
ค่ะ
แล้วก็อย่าได้พบพ้อกับคำว่าบ่มีบ่ดีบ่ได้
ค่ะปู
บ่สบายบ่ทันการ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนขอให้จงมีโชคมีลาภบังเกิดในครั้งนี้เด้อ
สาธ
สาธุค่ะ
เจริญพ
ุ
ร
สาธุ สาธุครับ
เอาค่ะพี่น้องคะกมานะคะเตรียมแคปหน้าจอน้ำกันนะพี่น้องเนาะอ่าคือจังปูวานะคะ พี่น้องอยากร่วมทำบุญนะคะเดี๋ยวแอดจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะเนาะ
ครับ
อ่าปูกับสั่งกุฏิมาตั้งแต่เดือนมกราพี่น้องก็รายเดือนแล้วนะคะ ยังบ่เสร็จนะคะ เนาะผู้ละห้าบาทสิบบาทนะคะ ปูวานะคะเนาะ
ครับสำหรับเลขที่ปูวงกลมนะครับ เด้อปูมักส่วนตัวเด้อครับพี่น้อง FC เฮาถ้าบ่จะตัดก็บ่เป็นหยังครับ 0107 และก็ล่างนะครับ ปูวงกลมที่ 58 57 นะครับ ปูมักส่วนตัวนะครับถ้า FC เฮาสอบกะบ่ต้องตัด แต่ว่า 3 ตัว 3 หาง 3สุดใหญ่นี่นะครับ ปูว่ามันสิมานำกัน 3ก้อนเสา ปูเลยบอกวงตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่าปูมักทั้ง 3 ตัวเนาะ FC เฮา
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องคะ
ครับเอาสุดท้ายนี่ก็ให้ FC ทุกท่านร่ำรวยสุขๆมันๆอยู่ดีมีแห้ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ